สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะพบผมครั้งใน Cross Talk กับ Cross Talk Channel นะวันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ อาร์ โอ วี นะพวกพี่จะมาทำคอนเทนต์จัดอันดับกันอีกแล้วนะ ซึ่งหัวข้อในวันนี้ก็คือ อันดับแทงที่เก่งที่สุดจากเนื้อเรื่อง ซึ่งเหมือนเดิมนะคลิปนี้เป็นความเห็นส่วนตัวและอิงจากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาเท่านั้น มีอะไรผิดพลาดบอกได้นะจ๊ะ ไปเราไปเริ่มกันที่อันดับที่สิบสกัดซึ่งเขาเป็นหนึ่งในทหารคนสำคัญของกองทัพฟอร์เรนนะเหมือนเป็นลูกกระจอกของเพรต้าอีกทีหนึ่งนะฮะตัวนี้เนี่ยในเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชา airtime ไม่เยอะแต่ airtime ที่ออกมาเนี่ยก็แสดงถึงความเกรี้ยวกราดมากมายนะเพราะจากเนื้อเรื่องหลักของเขาเนี่ยสกัดหลังจากถ่ายเลือดเป็นอบิสก็แข็งแกร่งขึ้นแล้วมาแกงก้าได้ประดิษฐ์สนับมือให้เขาอีกก็ double พลังเข้าไปอีกนะซึ่งในเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาเนี่ยสกัดพอปลดเปลื้องพันธนาการเนี่ยโอ้ยวิ่งเข้าหาศัตรูฝั่งป่าแบบอย่างกระหายนะเหมือนกระหายสงครามสุดๆแต่จริงๆในเกมตัวแอบบางนะสำหรับสกัดนะฮะต่อมาอันดับที่เก้าแกรกซึ่งแกร็กเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งใน hero original ของ อาร์ โอ วี นะซึ่งประวัติของเขาเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนนะอารมณ์ว่าเขาเนี่ยมีร่างกายเหมือนร่างกายต้องสาปที่ต้องกลืนกินวิญญาณอยู่ตลอดเวลาเออเพราะเขาเนี่ยรู้สึกหิวตลอดเวลาและวิญญาณที่เขากินเข้าไปเนี่ยก็จะเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้เขาซึ่งจากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาเนี่ยแกร็ก airtime น้อยมากแค่บอกว่าเขาเนี่ยได้ปะมือกับกองทัพของป่าแค่นั้นเองนะไม่ได้บอกอะไรมากกว่านั้นเลยแต่อย่างไรก็ตามนะเขาก็เป็นอีกหนึ่งแท้งตัวสำคัญของอบิสที่น่าจะเป็นหนึ่งพลทหารที่รับมือยากอยู่นะสำหรับแกร็กนะครับต่อมาอันดับที่แปดทาร่า อดีตเนี่ยเคยเป็นผู้นำของเทือกเขาเหล็กกล้านะที่อยู่ใกล้กับเวด้านะชนเผ่าของทาร่าเนี่ยทำหน้าที่ในการขุดเหมืองแร่ซึ่งทำงานกันเยี่ยงทาสเลยนะเพราะที่นี้เนี่ยเป็นแหล่งเงินสำคัญของวิหารแห่งแสงเมื่อเทนเนี่ยขึ้นเป็นกษัตริย์นะครับเทนก็ได้ส่งทูตมาที่นี่เพื่อแต่งตั้งให้ทาร่าเป็นผู้นำที่นี่นะครับทาร่าก็ดีใจมากเพราะว่าจะได้ทำให้ชนเผ่าของเธอเนี่ยไม่ต้องทำงานเยี่ยงทาสไม่ต้องขุดเหมืองเยี่ยงทาสแล้วนะครับแต่เรื่องนี้ไปถึงหูกิลเดอร์ครับซึ่งกิลเดอร์รู้ดีนะว่าถ้าหากเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ยรายได้ของวิหารจะลดลงดังนั้นกิลเดอร์สั่งลงโทษรับสั่งขังทาร่าแล้วสั่งปรับภาษี double ขึ้นเป็นสองเท่านะให้เผ่าเนี่ยจ่ายมากขึ้นเป็นเวลาหลักสิบปีเลยนะโอ้โหทาร่าเนี่ยจากเป็นคนที่แบบจิตใจกล้าหาญอยากจะปกป้องทุกคนจากอบิสคือน้องๆลองคิดตามนะถ้าเราโดนแบบนี้เราจะรู้สึกยังไงเราก็ไปถูกไหมทาร่าก็เช่นกันครับดังนั้นทาร่าจึงเข้าสู่ด้านมืดและเข้าไปอยู่ฝั่งอบิสโอ้โหหลังจากเธออยู่ฝั่งอบิสเนี่ยบอกเลยว่าเป็นทหารคนสำคัญของอบิสเลยนะเธอเนี่ยมีเนื้อเรื่องทั้งการต่อสู้ที่ทะเลเดือดกับคิวกรอดแล้วชนะมานะถ้าเคล็ดไม่มาช่วยคิวกรอดอาจจะตายเออและจากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาเนี่ยถึงทาร่าจะ airtime ไม่เยอะแต่ตัวเธอเนี่ยมี potential มากนะเพราะว่า ทาร่าเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวคันสำคัญที่ทำให้พ่อและพี่ชายของแอสทริดตายมันมีอยู่ตอนหนึ่งที่แอสทริดเห็นนะว่าอาวุธของทาร่าเนี่ยอยู่ตรงนั้นโอ้ยเธอเนี่ยโมโหขึ้นมาเลยอยากจะแก้แค้นเลยนะครับซึ่งจากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาเนี่ยไม่ได้บอกข้อมูลการต่อสู้หรือว่าฉากที่มีทาร่าต่อสู้มากนักแต่ด้วยทุกอย่างรวมๆกันนะทำให้ผมเนี่ยจัดทาร่านะให้เป็นแท้งที่เก่งที่สุดอันดับที่แปดจากเนื้อเรื่องนะครับต่อมาอันดับที่เจ็ดมอทอส โอ้โหตัวนี้ไม่พูดไม่ได้นะมอทอสกษัตริย์แห่งอาณาจักรออกคานะครับซึ่งเขาเนี่ยเป็นทหารแห่งแสงที่ถูกแต่งตั้งโดยวีด้าเป็นคนแรกซึ่งจากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาเนี่ยบอกเลยว่ามอทอสเป็นตัวหลักในการเดินเรื่องในช่วงแรกสุดๆเลยเพราะว่าเขาเนี่ยเหมือนเป็นเผ่าที่เนื้อเรื่องเนี่ยโฟกัสว่าต้องทำอะไรบ้างนะฮะถึงแม้ว่าวิหารแห่งแสงจะส่งทูตและส่งยอนมาช่วยเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายมอทอสก็รู้สึกว่าราชินีอิลูเมียต้องมีแผนอะไรนะทำให้แบบการต่อสู้ของเขาเนี่ยเหมือนวิหาร support ไม่พอมันต้องมีแผนอะไรกักไว้นะฮะซึ่งผมก็คิดเหมือนมอทอสเหมือนกันนะและที่ผมจัดให้เขาอยู่อันดับที่เจ็ดของแท้งที่ดีที่สุดในเนื้อเรื่องเนี่ยเพราะว่ามีอยู่ตอนนึงที่เขาเนี่ยต้องต่อสู้กับกองทัพหนอนปีศาจซึ่งตอนแรกเนี่ยจะเป็นหนอนตัวเล็กก่อนใช่ไหมครับแล้วสักพักพอหนอนตัวเล็กเนี่ยโดนฆ่าไปหมดมันมีหนอนตัวใหญ่มากเพื่อนซึ่งไอ้หนอนตัวใหญ่นั้นน่ะตอนแรกมอทอสเหวอเลยนะครับเหวอจนแบบเฮ้ยทำอะไรไม่ถูกแต่ว่าจากข้อมูลของสหายร่วมรบเนี่ยสุดท้ายแล้วนะมอทอสก็สามารถต่อสู้และเอาชนะหนอนปีศาจยักษ์พวกนั้นมาได้ซึ่งในความคิดของผมนะมอทอสเนี่ยคือน่าจะเป็นสไตล์ fighter มากกว่าแต่ก็มีความแทงนะทำให้ผมเนี่ยจัดมอทอสอยู่ใน list นี้ด้วยนะฮะต่อมาอันดับที่หกมาจ้า เธอคือคนรักของเจ้าแห่งปีศาจวอลคาร์ดเนี่ยซึ่งมาจ้าเนี่ยนอกจากเป็น mage แล้วเธอยังเป็นแท้งด้วยซึ่งเหมือนที่บอกนะเธอต้องติดอยู่ใน list นี้เพราะว่ามาจ้าเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครสำคัญที่ทำให้เกิดพิธีคืนชีพของราชาขึ้นมาเพราะเธอเนี่ยได้ไปเจอกับไฮยาเตะโดยบังเอิญแล้วทำให้วิญญาณมังกรดำของไฮยาเตะเนี่ยปลุกชิ้นส่วนความมืดในตัวเธอทำให้วอลคาร์ดคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งซึ่งเหมือนที่ผมบอกในคลิปก่อนๆนะว่าตอนแรกเนี่ยมาจ้าก็คิดว่าคนรักของเธอไม่มีทางฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้แล้วแต่ในเมื่อโอกาสนี้มันมาถึงมาจ้าก็ต้องรีบคว้าไว้นะครับแล้วก็วางแผนการทำพิธีคืนชีพต่างๆซึ่งฉากการต่อสู้ของมาจ้าที่ผมประทับใจมากเลยก็คือตอนที่เธอเนี่ยนำกองทัพหนอนนะพร้อมกับคริสแนกต่อสู้กับราชินีเทวานัสโอ้โหคือฉากที่แบบตอนแรกเนี่ยมาจ้าล่อให้เทวานัสออกมาหลังจากนั้นเธอก็ warp ไปอยู่ใกล้นะครับแล้วก็ด้วยจิตสัมผัส connect กันกับคริสแนกเนี่ยก็ทำให้คริสแนกเนี่ยกำลังจะมาโจมตีเทวานัสแต่เดชะบุญครับเพราะเทวานัสเนี่ยยังมีอิฟเน็ตคอยกันอยู่หลังจากที่คริสแนกเนี่ยทำอะไรเทวานัสไม่ได้นะครับเทวานัสก็ใช้ศรเดียวศรนั้นนะที่เคยปลิดชีพวอลคัสมาก่อนเนี่ยยิงไปที่มาจ้าแต่ด้วยพลัง Ghost Walk ของมาจ้าทำให้เธอเนี่ยไม่ได้รับอันตรายจากธนูนั้นถึงแม้ว่าเธอจะรู้ว่าธนูนั้นมันอันตรายขนาดไหนและถอยทัพไปในตอนหลังแต่ มาจ้าไม่ตายใน fight นี้นะครับซึ่งการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยมาจ้าไม่ได้เอาตัวเองมานะเป็นร่างแปลงที่ใช้เวทมนต์ได้ของเธอเพราะตัวจริงเธอเนี่ยต้องอยู่ที่สถานที่ทำพิธีคืนชีพของวอลคาร์ดนะฮะดูสิขนาดร่างแปลงเล็กๆยังร้ายกาจขนาดนี้นี่ฮะเกือบไปเหมือนกันนะสำหรับเทโอนัสประมาทไม่ได้นะถ้าเจอกับมาจ้าเนี่ยเพราะอย่าลืมว่ามาจ้าก่อนที่ว่าเธอเนี่ยจะมาที่อบิสเธอเคยเป็นผู้นำของวิหารแห่งแสงเป็นตำแหน่งเดียวกับอิลูเมียมาก่อนนะครับนี่ยังไม่นับความเหวี่ยงวีนอารมณ์เสียของเธอด้วยนะฮะต่อมาอันดับที่ห้าอาดูอินซึ่งอาดูอินเนี่ยตอนแรกเขาเนี่ยเป็นอัศวินที่กล้าหาญและเกรียงไกรของอาณาจักรนอร์แมนนะครับแต่ว่าจากเนื้อเรื่องของเขาและเนื้อเรื่องเสริมของโอเมนเนี่ยจะทำให้เรารู้ว่าตอนนั้นน่ะวอลคาร์ดน่าจะตายไปแล้วนะตายรอบแรกไปแล้วแล้วทีนี้มาลอดและวีล่าเนี่ยก็กำลังต่อสู้กับทัพของอาดูอินที่ยังเป็นคนเป็นฝั่งมนุษย์อยู่นะเป็นฝั่งแสงอยู่นะฮะซึ่งฉากในตอนนั้นเนี่ยมันเกิดที่เขตแดนระหว่างนอร์แมนกับล็อกไฮซึ่งฝั่งอาบิสเนี่ยกำลังจะแบบชิบหายแล้วเพราะตอนนี้เนี่ยแบบมาลอดก็เจ็บวีล่าก็แบบไม่ว่างอะไรเงี้ยซึ่งด้วยเหตุผลนี้แหละทำให้วีล่าและมาลอดต้องปลุกโอเมนขึ้นมานะหลังจากนั้นการต่อสู้จะแบ่งเป็นสองคู่คู่แรกนะก็คือกองทัพของอาดูอินและกองทัพของวีร่านะซึ่งจากเนื้อเรื่องของอาดูอินเนี่ยเราก็ได้รู้ว่าวีร่านะได้ล่อลวงกองทัพของอาดูอินไปที่ทางเดินน้ำแข็งแล้วใช้เวทมนต์เปลวไฟเยือกแข็งนะเผากองทัพอาดูอินรวมทั้งตัวเขาด้วยซึ่งอาดูอินเนี่ยอึดมากเพราะว่าเขาเนี่ยมีเกราะที่วีร่าประทานมาให้นะครับแต่สุดท้ายแล้ววีร่าก็คืออัดพลังอีกรอบเนี่ยโหสุดๆเลยทำให้อาดูอินเนี่ยร่างกายเนี่ยเผาไปหมดเหลือแค่จิตวิญญาณในการต่อสู้ซึ่งวีร่าก็ควบคุมนะจิตวิญญาณนั้นไว้แล้วก็ทำให้อาดูอินเนี่ยกลายเป็นฝ่ายอบิสไปเลยเออซึ่งมีน้องๆบางคนบอกว่าดินไม่ต้องถ่ายเลือดเพราะว่าเขาเนี่ยไม่มีร่างกายแล้วนะเป็นจิตวิญญาณที่อยู่ในเกราะนั้นซึ่งการต่อสู้อีกคู่หนึ่งก็คือระหว่างโอเมนคนเดียวกับกองทัพวิหารแห่งแสงเป็นแสนคนอันนั้นก็ไปดูได้ที่เนื้อเรื่องเสริมของโอเมนนะฮะซึ่งจากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาเนี่ยอาดูอิน airtime ออกน้อยมากแต่ว่าเขาเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่สำคัญเพราะเขาเคยเป็นฝั่งมนุษย์มาก่อนซึ่งเหตุการณ์คล้ายกับทาร่านะครับพอสุดท้ายที่แอสซิดเนี่ยยกทัพมาช่วยมอร์ทอสตอนหลังแล้วก็เห็นอาวุธของอาดูอินนะแอสซิดปรี๊ดแตกขึ้นมาเลยนะเพราะว่าอาดูอินกับทาร่านี่แหละเป็นสาเหตุสำคัญทำให้พี่ชายและพ่อของเธอต้องตายซึ่งแอสซิดก็อยากจะแก้แค้นแต่ว่าแก้แค้นไม่ได้สักทีนะมาน้อยๆแต่ potential จัดๆเลยนะสำหรับอาดูอินอันดับที่สี่โทโร่ มาแล้วนะสำหรับปีศาจวัวแห่งไซอิ๋วที่เข้ามาในอาร์เซนอลนะครับซึ่งเนื้อเรื่องของเขาเนี่ยเขารู้จักกับวูคองด้วยนะฮะถ้าวัดกันแต่พละกำลังอย่างเดียวโทโร่ชนะนะจ๊ะซึ่งตัวนี้เนี่ยจากแรกๆเนี่ยเราคิดว่ามันจะหายไปใช่ไหมครับแต่ว่าจากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาเนี่ยโทโร่ถือว่าเป็นหนึ่งตัวสำคัญของกองทัพป่าเลยนะเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นหัวหน้าของเผ่ามีกีบเออเผ่าที่อึดๆเป็นเผ่าแทงข้างหน้านะแล้วก็โทโร่เนี่ยยังเป็นคนเดียวที่มีประสบการณ์ในการต่อสู้กับหนอนยักษ์ของมาจ้ามาก่อนซึ่งการต่อสู้ของเขาเนี่ยก็ไปต้องตามมอทอสด้วยนะมอทอสรู้สึกคนนี้เอ้ยเก่งนี่นาคนนี้เลยประมาณนี้นะคือตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าในเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาเนี่ย airtime แบบเยอะกว่าตัวที่เรารู้จักหลายๆตัวกว่าอบิสหลายๆตัวเลยนี่ฮะสำหรับโทโร่ อันดับที่สามบาวดัม เขาเนี่ยเป็นเซนทอร์ผู้อมตะที่เคยเข้าร่วมการต่อสู้กับราชินีเทวอานัสครั้งก่อนด้วยนะครับซึ่งบอกเลยว่าจากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาเนี่ยบาวดัมเป็นตัวที่สำคัญมากเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นแนวหน้าที่เข้าไปเปิดศัตรูก่อนฝีมือการบัญชารบของเขาเนี่ยจากเนื้อเรื่องเนี่ยมันเยอะมากแต่ว่าถ้าสรุปคร่าวๆเลยคือเขาเนี่ยเป็นตัวการสำคัญในกองทัพแนวหน้านะฮะซึ่งเทวานัสเนี่ยก็ไว้ใจด้วยเพราะว่าเคยต่อสู้มาก่อนซึ่งผลงานเด่นๆของเขาเนี่ยมีเยอะมากเลยนะถ้าให้ผมยกตัวอย่างก็เช่นมีอยู่ตอนนึงที่เขาเนี่ยต้องไปสู้กับกองทัพสีชาติของนาครอสนะซึ่งตอนนั้นเนี่ยบาวดัมรู้นะว่าตัวเองเสียเปรียบแต่เขาทำใจไม่ได้ที่จะวิ่งหนีศัตรูนะดังนั้นเขาจึงสั่งพลทหารที่มากับเขาเนี่ยตรึงทัพกั้นศัตรูเอาไว้เพื่อถ่วงเวลาให้ศัตรูเนี่ยสร้างความเสียหายให้กองทัพของป่าน้อยลงนะฮะซึ่งเขาได้บอกนะว่าบาวดัมเนี่ยถึงจะแบบปากแรงๆนะแต่ว่าฝีมือเนี่ยใช้ได้เลยทีเดียวนะซึ่งนี่แหละเป็นเหตุผลที่ผมเนี่ยยกให้เขาเป็นแท้งที่ดีที่สุดอันดับสามจากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาอันดับที่สองอิฟเนตอิฟเนตครับเป็นเผ่าต้นไม้พูดได้ที่อาศัยอยู่ในอาณาจักรอาฟาตาซึ่งเขาเนี่ยชอบคุยกับสรรพสัตว์ต่างๆชอบคุยกับนกซึ่งทำให้เขาเนี่ยอัปเดตนะเหมือนเล่นทวิตเตอร์เลยครับซึ่งนกเนี่ยก็ได้บอกว่าในอนาคตอาจจะมีสงครามเกิดขึ้นเพราะความขัดแย้งในการแย่งพื้นที่กันของเผ่าต่างๆดังนั้นครับอิฟเนตก็ไปถามต้นไม้โลกเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแล้วตัดสินใจมาปักหลักอยู่ที่ป่าเวอร์โนด้านนอกของอาณาจักรอาฟาตานะครับเพื่อปกป้องผืนป่าตามที่ต้นไม้โลกได้บอกซึ่งจากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชานะยิปเน็ตก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่สำคัญเพราะเขาเนี่ยเป็นแนวหน้าร่วมกับบาวดัมไปเปิดฉากก่อนนะฮะซึ่งบาวดัมมันเหมือนแทงอยู่ข้างหน้าแต่อิฟเน็ตเนี่ยคอยตึงแนวทัพอยู่ด้านหลังนะซึ่งทักษะของอิฟเน็ตเนี่ยสำคัญมากเลยนะนอกจากเป็นศูนย์กลางการตึงแนวทัพแล้วนะครับกิ่งก้านของเขาเนี่ยสามารถเอามาเป็นก้านธนูให้พลธนูยิงได้และอีกประโยชน์หนึ่งของอิฟเน็ตก็คือมันจะมีอยู่ตอนหนึ่งเพต้าขี่มังกรบินใช่ไหมมันปล่อยพิษจากด้านบนแล้วทีเนี้ยพิษนั้นอ่ะมันจะลงมาที่พลทหารผิวหยาบด้านล่างซึ่งอิฟเน็ตก็มีการแตกกิ่งก้านสาขานะดูดซับสารพิษนั้นเออทำให้แบบ damage เนี่ยไม่มากเท่าไหร่นะครับแต่เหตุผลสำคัญที่ผมจัดให้เขาอยู่ในอันดับที่สองของแท้งที่ดีที่สุดในเนื้อเรื่องเพราะมีอยู่เหตุการณ์ครับมันก็คือเหตุการณ์ที่ราชินีเทวนัสเกือบจะเสียเปรียบนั่นเองนะครับตอนนั้นที่มาจ้าเนี่ยว้าวเข้ามาใกล้เทวนัสแล้วคริสแนกก็กำลังจะโจมตีเทวนัสซึ่งตอนนั้นเนี่ยองครักษ์ของเทวนัสคือซิลเนี่ยมาช่วยไม่ทันแล้วนะครับซึ่งซิลก็ตะโกนว่าราชินีระวังจังหวะที่คริสแนกกำลังจะกระโดดเข้าใส่เทวนัสเนี่ยอิฟเน็ตคนนี้ครับที่ใช้สองมือตบทำให้คริสแนกเนี่ยทำร้ายราชินีไม่ได้โอ้โหฉากนั้นคือมันมากนะที่แบบอยู่ในเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาไปดูคือมันสนุกจริงๆมันลุ้นจริงๆถ้าเราจินตนาการตามไปนะฮะซึ่งนอกจากนี้นะอิฟเน็ตก็ยังเป็นคนที่น่ารักและใจเย็นนะจากเนื้อเรื่องเสริมเนี่ยเขาก็ได้ไปเกี่ยวกับคริสสิกอะไรใดๆนะเป็นเพื่อนกันน่ารักน่ารักนะเห็นไหมมีทุกมุมเลยนะครับสู้ได้น่ารักได้นะเป็นต้นไม้ที่ร่มเย็นก็ได้ perfect สุดๆและสุดท้ายอันดับที่หนึ่ง มาล็อก ฮ่าฮ่าถ้าพูดถึงแท้งที่ดีที่สุดจากเนื้อเรื่องนะยังไงก็ต้องเป็นมาล็อกนะซึ่งเขาเนี่ยเป็นอดีตครึ่งเทพที่เข้ามาอยู่กับไฟอบิสนะซึ่งหลังจากที่วอลคาร์เนี่ยโดนศรของเทวนาถปลิดชีพครั้งแรกเขาก็ขึ้นครองอบิสแทนวอลคาร์นะซึ่งมาล็อกเนี่ยถือว่าเป็นเผ่าปีศาจสายเลือดบริสุทธิ์นะซึ่งจากเนื้อเรื่องของเขาจะเห็นได้ว่าเขาและวอลคาร์จริงๆอ่ะต่อสู้ประลองกันมาเรื่อยๆนะถึงแม้ว่าจะพลาดแพ้วอลคาร์ไปบ้างแต่นั่นเป็นหัวหน้าไม่มีปัญหานะซึ่งมาล็อกเนี่ยโหดมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นใน gameplay ในคาราโนเชสหรือว่าในเนื้อเรื่องนี้นะฮะจากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาที่ผมเนี่ยจัดให้เขาเป็นแท้งที่เก่งที่สุดเพราะว่าถึงแม้ว่าเขาจะ airtime น้อยนะครับแต่ว่าคู่ต่อสู้ที่เขาต้องสู้ก็คือทูเลนจ้ะไอ้เจ้าเทพสายฟ้าทูเลนที่เก่งๆอ่ะแผนของมาหลอกนะไม่ได้ต่อสู้เพื่อเอาชนะแต่สิ่งที่เขาต้องทำคือต้องยันทูเรนไว้ให้ได้เพื่อไม่ให้ทูเรนเนี่ยไปล้มพิธีการคืนชีพของวอลคาร์ที่อยู่ด้านในหุบเขาแม่น้ำนะฮะซึ่งด้วยความอึดถึกทนตามสไตล์แทงเบอร์หนึ่งของอบิสนะครับเขาทำสำเร็จครับเขาสามารถรับ damage ทุกอย่างของทูเรนไม่ได้ถึงแม้ว่าทูเรนเนี่ยสาด skill ใส่รวมๆแบบมาหลอกทนได้ทุกอย่างคือแบบร่างกายไหม้แล้วก็ยังทนนะในที่สุดราชาปีศาจวอลคาร์ดก็สามารถคืนชีพขึ้นมาได้อีกครั้งโอ้โหสุดจัดๆเลยนะสำหรับมาหลอกนะเป็นอย่างไรกันบ้างนะสำหรับการจัดอันดับแท้งที่เก่งที่สุดจากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชานะก็หวังว่าจะชอบกันนะฮะซึ่งถ้าใครแบบ list ไม่ตรงนี้หรือว่ามีข้อมูลอะไรก็พิมพ์บอกกันได้นะฮะซึ่งจริงๆเกมนี้มันไม่แน่นอนหรอกแต่ว่าพี่เนี่ยจะเน้นเอาตัวที่แบบมีความสำคัญกับเนื้อเรื่องมี airtime มานะก็จะได้ list ตามนี้สำหรับวันนี้พี่ไปก่อนเนาะถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์รักพี่แน่ๆ subscribe ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสวัสดีครับ